อยากรู้เรื่องผิวกายว่าพี่อุ้มอ่ะคือใส่ชุดว่ายน้ำบ่อยมาก แต่ผิวพี่อุ้มดีมากของจริงคือมันไม่มีกระแล้วเนียนแล้วแล้วมันเห็นจะเลือดอ่ะมันเซ็กซี่อ่ะ
มันเห็นเส้นเลือดน่ากลัว เกิดจากความผิวบาง ผิวบางเนื่องจากแม่อยากให้ขาว แม่ก็เลยจับขัดด้วยเหล้าขาว แม่ฉันใช้เหล้าขาวผสมขมิ้นผสมมะขามเปียกแสบดีดีแล้วขาวด้วยนะ
แล้วก็
ไฝในตำนาน
ไฝ ในตำนานของพี่อุ้ม
มันเป็นไฝรองน้ำตา คือมันเป็นไฝที่จะผิดหวังเรื่องความรัก ตอนแรกพี่ก็ไม่ได้เชื่อหรอก จนสุดท้ายมันก็มีเรื่องราวเกิดขึ้น เราก็เลยเอาออก
ค่ะ
จุดนี้ก็คือไฝลิซ่า แล้วเชื่อไหมตั้งแต่สักอันนี้นะ เงินเข้าไม่หยุด
พี่อุ้มมีอายไลเนอร์ไหมคะขอลองจุดดูก่อนเลยวันนี้
ไม่แม่แน่
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนในรายการเคาะโต๊ะนะคะ วันนี้เนี่ยเราอยู่หน้าบ้านคุณแม่สุดแซ่บที่บอกเลยว่าสวยเซ็กซี่มากๆเลยนะคะ แล้วเขายังมีอะไรนะที่พี่ฝนเขียนไฝเออ แล้วเขาก็ยังมีแบบว่าเหมือนไฝมหาราณีอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเคล็ดลับกันว่าคุณแม่ลูกหนึ่งแล้วอะแต่ทำไมยังแซ่บและเซ็กซี่และยังสวยหน้าเป๊ะขนาดนี้อีกไปเจอเขากันค่ะและตอนนี้ก็อยู่กับพี่อุ้มแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยทุกคนคือห้องพี่อุ้มคือแบบว่ามันมันยิ่งใหญ่มากอะทุกคน
เป็นไง เออ
ให้พี่อุ้มพาทัวร์โต๊ะเครื่องแป้งของพี่อุ้มเลย
พาทัวร์โต๊ะเครื่องแป้งของพี่ก็คือ อันนี้คือในส่วนของครีมอ่านี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ผมอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือส่วนของน้ำหอม
ค่ะ แล้วลุคเนี้ยพี่อุ้มแต่งหน้าเองไหม
แต่งหน้าเองค่ะ นี่เบาๆ ไม่ได้ฟาดอะไรเยอะเลย คิ้วก็ไม่เคยเขียนปัดเอาอย่างเดียว
อ่ะเริ่มต้นเลยพี่อุ้ม
เออ
เริ่มงานผิวยังไงก่อนเลย
สกินแคร์ก็ต้องเริ่มจากน้ำตบกันหนึ่งอ่าใครๆก็น่าจะใช้นะตัวเนี้ยใช่ปะมันดีมันมีความชุ่มชื่น
อ่า เออใช่ดีใช้ดีค่ะ
number two เราก็จะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ Pure Shot หน้าก็จะมีความแบบว่าทำให้พวกริ้วรอยไอ้นะจุดแดงจุดดำอะไรเงี้ยมันหายไปนี่ก็ใช้จริงเห็นไหมจะหมดแหละ
ค่ะ เฮ้ยอันนี้ดีมากอันนี้คือแบบช่างแต่งหน้าดาราหลายคนใช้มากทุกคน
อันนี้ดี ใช่ แต่วันนี้มันเป็น night นะ อันนี้จะใช้กลางคืนอ่ะก็ใช้ตัวนี้ค่ะ
อ่าค่ะ
Christian Dior ตัวนี้ก็ใช้ดี ก็ตามด้วยตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเป็นเซรั่มเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้จะเป็นไฮยานิดนึง ให้มันแบบว่ามีความชุ่มชื่นอย่างเงี้ย แต่ว่ามันจะบางนึกออกปะเราไม่ชอบพี่ไม่ชอบอะไรที่มันหนักหน้า ถ้าช่วงที่แบบหน้าแบบแห้งแบบว่าต้องการความชุ่มชื่นขั้นสุดก็จะใช้ตัวนี้ Hydra ของ Chanel
ว้าว
ตัวนี้ก็คือแบบฟูน้ำน้ำแบบมันฟูขึ้นมาเลย
ค่ะ
ผิวมันจะอารมณ์
เฮ้ย
มันอิ่มน้ำอะมันจะฟูอะ
มันเออแล้วมันแปลกเอ้ย
ใช่แล้วมันแตกอันนี้ดีมาก
อันนี้คือแปลกมากเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูจะไปลอง
แล้วก็ตัวนี้ก็ดี
อ่
อ่าอันนี้ ก็ดี number one The Chanel
Number One The Chanel อันนี้ตัวตัวนี้ชีชอบเหมือนกัน
เนาะต่อด้วยครีมกันแดดค่ะ
กันแดดอุ้ยอันนี้หนูอยากลองมาก
อ่ากันแดด
มันเป็นเซรั่มกันแดด
อ่า มันเป็นเซรั่มกันแดดซึ่งมันแบบว่าบางเบา texture มันแบบ lightweight มากเห็นปะ
คือยุคเนี้ยทุกคนมันไม่อยากจะเชื่อว่าเซรั่มกันแดดแบบเนี้ยคือมันจะมี เอส พี เอฟ ได้ถึง ห้าสิบอะ
ใช่ เอส พี เอฟ ห้าสิบแล้วมัน
พี่อุ้ม
lightweight และ ยู วี เอ ยู วี บี จะป้องกันได้หมด
ตอนพี่อุ้มไปออกกำลังกายแต่งหน้าไหม
แต่งอย่างน้อยต้องมีแก้ม ใช้อันเนี้ยอ่าอ่าต้องใช้แบบอันนี้อ่า
แก้มแด ง อ่า อันนี้คือเปลี่ยนเปลี่ยนส
เปลี่ยนค่าสีตามแบบแบบนำตามตามผิวของเราอะไรอย่างงี้
ี ค่ะ
อีกตัวหนึ่งก็ที่ใช้ก็คืออันนี้ค่ะ
ค่ะ
Estee Lauder
อ่ะ โอเค เอเอ็น
อ่า
อาร์
ใช่
จดกันได้เลย ใครอยากแบบว่าเข้าสู่วัย
เออ
สี่สิบ ที่สวยงามแบบนี้ เพราะว่าพี่อุ้มเชื่อป่ะชี้อ่ะไม่กลัวแบบอายุเยอะเลยเพราะว่า
อย่ากลัวสี่สิบ เป็นช่วงวัยที่พี่สวยที่สุด มันรู้สึกเหมือนเราแบบเต็มที่แล้วอะเออเราบ่มมันมาเต็มที่แล้วเราก็ทำหน้ามาเต็มที่แล้ว
ค่ะ
เราก็รู้สึกว่านี่ก็คือเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเราแล้ว
หน้าที่บอกมาเนี่ยว่าทำมามีอะไรบ้าง
อืม ถ้าศัลยกรรมจริงๆ คือแต่จมูกค่ะ จมูกอย่างเดียว เวอร์ชันสุดท้ายคือซี่โครง คือใช้ซี่โครงผ่าเปิด เปิดเอาซี่โครงตัวเองมาเหลาเป็นจมูกทั้งหมดเลยจำว่าฉันหน้าปลอมไม่ได้นะจ๊ะทุกคน เพราะว่าฉันเป็นจมูกจริงจ้ะ กระดูกจริงจ้ะอย่ามาหาว่าซีรีส์ไม่มีนะ
เออ
แล้วก็ทำอะไรอีก ก็โบท็อกฟิลเลอร์มันก็เป็นเรื่องปกติ ฟิลเลอร์ก็แค่ฟิลเลอร์ปากพี่ว่ามันอยู่ที่เทคนิคการแต่งหน้าด้วยแหละ
ค่ะ
นึกออกปะถ้าเราแบบรู้จักการแต่งหน้าที่มันแบบว่าเข้ากับเราว่าเราจะไปทางไหนได้อะไรเงี้ย
อ่ะ ดูเทคนิคพื้นผิวที่ผู้บอกว่าไม่ลงรองพื้น
ไม่ลงรองพื้น
แต่ว่าลง
อันดับแรกพี่ก็จะลงเป็นคอนซีลเลอร์ คอนซีลเลอร์ก็จะใช้ตัวที่ชอบชอบเลย ก็เป็นสองตัวนี้จะชอบมาก
อุ้ยตอนแรกหนูจะซื้ออันนี้ที่อเมริกา เพราะว่าตอนนี้มันเหมือนยังไม่มีขายในไทยนะพี่อุ้ม
ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็หิ้วมาเหมือนกัน
ยี่ห้อเนี้ย
คอนซีลเลอร์ใต้ตา ตรงสันจมูกนิดนึง ตรงคางนิดหน่อย แล้วก็ blend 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 แค่นั้นเลย แต่ว่าถ้าในวันในวันที่อยากมี cushion สองตัวนี้
อ่า
อ่า
พี่อุ้มชอบแบบงานผิวแล้วก็ใช้แบบบางๆ
งานผิว กลกโกโล บางบางพอลงอันนี้เสร็จใช่ไหมคะ ก็จะตามด้วยแก้ม เอาจริงๆนะสีแก้มอ่ะ
ค่ะ
มีเยอะมาก
โอ้โห นะคะ
เป็นคนที่คลั่งไคล้ blush มาก
ประเด็นคือหายากด้วย แต่พี่อุ้มมีทุกสี ก็คือถ้าเกิดว่าตอนนี้มันเป็น rare item พี่อุ้มขายต่อเลยนะ
แต่ว่าตอนนี้ที่ชอบใช้มากที่สุดเลยคือตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
Drunk Elephant
อุ้ยตัวนี้มันจะเป็น feel เหมือนงานผิวแบบ
มันเป็นสกินแคร์ที่เป็นสกินแคร์ในรูปแบบของ cosmetic ดูสีมันดี สีมันแบบน่ารักมากเลยอะแล้วคือเราสามารถทาได้แก้มตาเลยอะ
แล้วอย่างนี้พี่อุ้มมีพวกแบบเฉดดง shading อะไรอย่างงี้ไหมคะ
มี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 
เออหนูอยากรู้นะ อันเนี้ยคือคนที่เขาทำจมูกอะยังต้องเฉดไหม
เฉดดิถ้าเราทา
ให้มันยิ่งสับอย่างเงี้ยเหรอพี่อุ้ม
ใช่เพราะถ้าเราทาแป้งอะมันจะเบลอไปหมดใช่ป่ะ มันก็จะไม่เห็นความเป็นสันเป็นคม อ่า
โห
เป็นแท่ง เอาแค่ลาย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 ขอบตรงนี้กับลายผมตรงนี้ แล้วก็ตรงเฉดก็แบบแค่แบบนิดเดียวลงมาแค่เนี้ย
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของที่พี่อุ้มใช้นะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นงานงานฝุ่น
matte
อ่า งานฝุ่นเป็น matte กับไม่ matte อันนี้เวลาปัดมันก็จะได้
ค่ะ
look แบบเหมือนบ่มแดดด้วยเออ
ค่ะ
tan tan แบบ healthy อะไรอย่างงี้
อันนี้คือสิ่งที่คิดว่าหลายๆคนน่ะน่าจะสงสัยคำว่า contour กับ shading contour คือการสร้างมิติ แต่ว่า bronzer คือมันทำเหมือนเหมือนผิวแบบบ่มแดด
อืม อ่า
ใช่
อะไรต่อไปงาน
อ่ะคิ้วอยากดูคิ้วปะ
อะไรเออคิ้วคิ้วเพราะตอนเนี้ยคือตั้งแต่ตอนสัมภาษณ์อะคิ้วพี่อุ้มคือ
คิ้วฟู
ตั้งมาก
คิ้วตั้งคิ้วต้องเป็นคิ้วสีเดียวกับผม
ค่ะ
ถ้าเราใช้คิ้วเข้มไม่ได้ไม่รอดหน้าพี่จะดุทันทีดูเป็นคนใจร้ายอะ
นี่ไงข้อห้ามของอุ้มลักขณานะฮะ
ห้าห้ามห้ามอันนี้เป็น
ค่ะ
Fix Me จาก Tiara Cosmetic หาซื้อได้ใน TikTok แล้วใช้ได้นานแล้วมันมีความเป็นไฟเบอร์ไฟใจเวลาใช้ก็คือแค่แบบอย่างเงี้ยปัดทั้งมันขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วตึ๊ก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 แล้วมันล็อกแบบโคตรพ่อโคตรแม่ล็อกอะอันเนี้ย
ค่ะ
ขอดูมาสคาร่าที่เป็นตำนานหน่อย
เออ มาสคาร่าที่เป็นตำนาน
มาสคาร่าแม่รุ้งเหรอมาสคาร่าแม่รุ้งนี่ไง
ปัจจุบันได้เป็นพรีเซนเตอร์ยังพี่อุ้ม
ยังเลย
ทำไมอะแม่บอกหน่อยว่าทำไมต้องเป็นอันนี้ยี่ห้อนี้
มันล้างง่ายเว้ยมันไม่ต้องใช้ remover ล้างตาเลยน้ำเปล่าใช้น้ำเปล่าพรมพรมพรมอย่างเงี้ยดึงออกมาเป็นเส้นเส้นเส้นจบทุกวันนี้ไม่เคยใช้ eye makeup remover ในการล้างขนตาเลยพูดจริง
เฮ้ย
โดนน้ำเฉยๆไม่หลุดนะแต่ถ้าล้างเองอ่ะ ต้องใช้มีเทคนิคในการล้างไม่รู้อะบอกไปก็ไม่ได้อะไร
เออ รอรอรอเขาจ้างก่อนค่อยบอก
เออ
คราวนี้เรื่องของลิปปะลิป โอ้โห
อันนี้คือแค่ส่วนหนึ่งนะ
อยากรู้ขั้นตอนการลงปาก
ตอนนี้นะวันนี้สีที่ใช้นะกันเอาเป็นสีที่ใช้ในวันนี้อันดับแรกก็จะลงเป็นในนี่ก่อน
ค่ะ
primer ลิปสติกมันมันมันติดดีกว่าแล้วมันก็เหมือนเหมือนใช้ primer หน้าช่วยทำให้รูขุมขนที่ปากเราร่องปากเรามันมันมันดีอันนี้ของชูเมมราก็ดี
เฮ้ย เป็นสีด
สีดำแต่ว่าทาไปแล้วไม่มีสีนะแต่มันจะเหมือนแบบเบลอขนอะเบลอรูอะเบลอรูปากเราอะ
ำค่ะ
แล้วก็จะลงวันนี้สีที่ลงวันนี้ใช้งานปากเป็นเกาหลีเกาใจความเนื้อ matte
อ่า Etude Fixing Tint นะ
อีตู ดี้ Fixing Tint อันนี้ก็จะลงเป็นเบลอขอบปากแล้วก็สีนี้ก็ทาด้านในสี
ฮะ ค่ะ
Soft Walnut แต่อันนี้คือ matte แบบทาแล้วแห้ง matte ติดทนยิ่งกว่าใดๆทั้งสิ้นแต่ถ้าเราอยากมีความ gloss ใจเราก็ใช้ตัวของแม่ริเหมือนเดิมแม่ริก็
โอ้ยตัวนี้ดีมาก
สีสวยแล้วก็แค่นี้ ก็จะได้อีก feel หนึ่งละ
ต่อไปอยากรู้เรื่องผิวกาย ว่าพี่อุ้มอ่ะคือใส่ชุดว่ายน้ำบ่อยมาก แล้วมีวิธีการดูแลผิวยังไงบ้างคะ
ถ้าเวลาไปอาบแดดก็จะลงเป็นเป็น oil เป็น coconut oil ไม่ได้ค่อยเน้นกันแดดเท่าไหร่ก็ทากันแดดทั่วไปแต่สุดท้ายต้องลง oil
แต่ผิวพี่อุ้มดีมากของจริงคือมันไม่มีกระแล้วเนียนแล้วแล้วมันเห็นเส้นเลือดอ่ะมันเซ็กซี่อ่ะชอบอ่ะแล้วเส้นเลือดของพี่อุ้มตรงเนี้ยมันขึ้นมาเพราะว่าพี่อุ้มออกกำลังกายเหรอคะ
มันเห็นเส้นเลือดน่ากลัว ไม่ไม่ใช่เกิดจากความผิวบางผิวบางเนื่องจากแม่อยากให้ขาวช่วงที่พี่จะประกวดนางแบบใช่ป่ะตอนนั้นน่ะแล้วคือก็ดำปีเป็นเด็กผิวดำตัวดำเลยแม่ก็เลยจับขัดด้วยเหล้าขาว
ค่ะ
แม่ฉันใช้เหล้าขาวผสมขมิ้นผสมมะขามเปียกแสบดีดีนั่นคือเอฟเฟกต์จากการที่เราใช้เหล้าขาวขัดตัวหมักตัวแล้วสมัยก่อนมันไม่มีการเขาเรียกไงนะแว็กขนไม่มีเลเซอร์ขนใช่ป่ะแล้วพี่เป็นคนขนเยอะมากมันจะมีคือสีไอ้ที่ฟอกอ่ะ
ค่ะ อ่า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 ใช่
ฟอกขนให้เป็นสีทองอ่ะ
ยุคนั้นยุคนั้น
ฟอกเก่งฟอกเก่งผิวบางเลยแต่ว่าตอนนี้ไม่ยอมแล้วก็เลเซอร์เอาเลเซอร์ให้มันเนียนจริงๆคนขนเยอะมากนะอันนี้ก็เลเซอร์ทั้งตัวเลยทุกสิ่งทุกอย่างเล่หมดไม่ให้เหลือขน
ค่ะ เราเห็นว่าพี่อุ้มอ่ะเพิ่งกลับมา up อีกรอบหนึ่งอยากรู้ว่าทำไมพี่อุ้มถึงแบบเลือกที่จะยังมีความเซ็กซี่อยู่
อืม นี่ดีไม่ดีเหรอ นี่แค่สองร้อยห้าสิบเองนะ คือโดยพื้นฐานนะเป็นคนมีหน้าอกอยู่แล้ว
ค่ะ
มีเนื้อนมอยู่แล้ว แต่พอเราให้นมลูกอะถอดซิลิโคนออก มันยาน คือถ้าเกิดไม่ได้กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งอะนะ พี่ไม่ได้มายแล้ว ว่านมจะยานจะเหี่ยวนึกออกปะทุกอย่างมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดเอาไว้ เราต้องกลับมาทำงาน เราต้องกลับมาใช้ความเป็นอุ้มลักขณาในการทำงานนึกออกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำ เพราะว่ามันใส่เสื้อผ้าไม่ได้เลย ไม่มีนมให้เกาะ มันแห้งไปหมดแล้วมันเหลือถุงกาแฟอยู่แค่ตรงปลายอะนึกออกปะก็เลยไปปรึกษาคุณหมอ
ค่ะ
แต่พี่บอกเลยว่าพี่ไม่ได้อยากทำใหญ่ ตอนนี้คือเราต้องการแค่ให้มันแบบว่าใส่เสื้อผ้าแล้วสวย ใส่แล้วมันดูเซ็กซี่ ให้มันดูมีอะไร ก็เลยบอกหมอว่าจริงๆอยากใส่แค่สองร้อยด้วยซ้ำ แต่หมอว่ามันไม่ได้ความที่นมยานเนี่ยเข้าใจปะตอนแรกหมอขอสองเจ็ดด้วยซ้ำ นี่ก็แบบไม่เอาหมอขอสองห้าขอสองห้าแล้วกัน แต่พอใส่สองห้าแล้วก็ต้องมีการเย็บที่มันแบบยกกระชับด้วยนิดนึงอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ออกมาเป็นณแบบนี้ พี่ว่ามันไม่ใหญ่แต่วันพอดีกับตัว แล้วมันทำให้เราดูแบบ เฮ้ยอุ้มลักขณาคนเดิมผมแล้วเว้ย
เออ
ตัวแม่ตัวมัม คนเรามันก็ต้องรักตัวเองด้วยเนาะ แล้วเราก็รู้สึกว่าไออันดับแรกที่พี่ออกกำลังกายคือเป็นวัยรุ่นอะออกกำลังกายเพื่อให้ได้กินได้ ออกกำลังกายเพื่อแบบจะได้แบบอยากจะสวยอยากจะหุ่นดี แต่พอมามีลูกอะออกกำลังกายเพื่อให้เรามีชีวิตอยู่กับลูกได้นานที่สุด พี่อยากอยู่กับเขาทุก moment ของชีวิตจนกว่าวันหนึ่งอายุขัยมันจะหมดไปตามธรรมชาติ ไม่ได้อยากให้คิดว่าจะต้องสวยอย่างเดียว
ค่ะ
แต่แน่นอนอยู่แล้วในเมื่อคุณสวยทำไมคุณจะไม่โชว์อะ
ค่ะ แล้วก็
ไฝในตำนาน
ฝ่าย ในตำนานของพี่อุ้ม
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ซึ่งจริงๆอ่ะพี่ยังมีอยู่แล้ว แต่ว่าพี่เอาออก มันเป็นไฝรองน้ำตา คือมันเป็นไฝที่จะผิดหวังเรื่องความรัก ตอนแรกพี่ก็ไม่ได้เชื่อหรอก จนสุดท้ายมันก็มีเรื่องราวเกิดขึ้น เราก็เลยเอาออก
ค่ะ
แล้วตรงเนี้ย
อันนี้มาใหม่ มาใหม่โดยการไปสัก
พี่อุ้มไม่ได้แต้มใช้อายไลเนอร์เอาเหรอ
ขี้เกียจแต้ม
อ่า
สักแม่งเลย
ชอบอ่ะแล้วจุดแล้วจุดนี้เป็นยังไงพี่อุ้ม
จุดนี้คือมีเสน่ห์และมีตังค์ จุดนี้ก็เป็นมีตังค์มีทรัพย์ มีคนให้การ support จุดนี้ก็คือไฝวีซ่า
ยาย่า
ฝ่ายยาย่า
ไฝยายา แล้วเชื่อไหมตั้งแต่สักอันนี้นะ เงินเข้าไม่หยุด เงินงานเข้าแบบปัง นี่เพิ่งสักนะ
พี่อุ้มมีอายไลเนอร์ไหมคะขอลองจุดดูก่อนเลยวันนี้
ไม่เอาต้องต้องถามพี่อุ้มก่อนว่าคือไปจำผิดตำแหน่งไม่ได้ใช่ไหมอ่ะให้พี่ก้องดูหน่อย
แน่ ไม่ได้ ห้ามผิดตำแหน่งนะ ต้องเออ ต้องอยู่ตรงนี้นะ
มันจะเอียงเอียงไปนิดนึง
อ่ามันจะเอียงนิดนึงมันจะเอียงนิดนึง
ที่มันเป๊ะๆอ่ะ
ฝ่ายเซ็กซี่
เออฝ่ายแท็กซี่ไหมมันเป็นความเชื่อแหละ
ฝ่ายเซ็กซี่ อ่ามันความเชื่อ
มันเป็นความเชื่อ และมันเป็นความชอบ
ค่ะ
ถ้าใครไม่ได้ชอบในเรื่องของการที่จะมีอะไรจุดบนใบหน้า บางคนชอบเกลี้ยงๆก็ไม่ต้องไปทำ
ต่อเรื่องน้ำหอมดีกว่า เออน้ำหอมอันไหนที่แบบเซ็กซี่อุ้มลักขณาสุดๆ
อ่า ตอนนี้เป็นพวกคลั่งไคล้น้ำหอมกลิ่นแบบวานิลาวานิใจอ่ะ
อุ๊ย ขอดมหน่อยนะคะ
กลิ่นแบบนัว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 วานิลา ขนม ขนมเซ็กซี่
เซ็กซี่มาก มันมีความแบบว่า วานิลาอัลมอนด์นิดนึงเออ
เออ จริงๆมันมีกลิ่นที่มันเหมือนกันคือ เอ็ม เอฟ เค
ใช่ เอ็ม เอฟ เค ขวดแดง
เอ็ม เอฟ เค ขวดแดงนั่นคือเป็นกลิ่นที่พี่ love ที่สุดแต่หมดไปแล้ว ถ้าวันไหนอยากสดชื่นก็ Jo Malone เลยค่ะ กลิ่นที่ใช้ผสมกันบ่อยที่สุดก็คือ English Pear กับ Nectarine แล้วก็จะ combine กลิ่นกัน
อุ๊ย หนูชอบกลิ่นนี้เหมือนกันไอเน็กเทอร์ไลน์กลิ่นนี้มันจะเปรี้ยวๆนิดนึง
เออนะคะ
แต่สดชื่น
อ่า ใช่ กลิ่นที่ชอบจริงๆ ซึ่งแบบคลาสสิกมากๆเลยก็คือ Chloé
โอเอ
Chloé โบชมพู
ค่ะ
หวานอะ
หอมหวานเรียบร้อยแต่งตัวเรียบร้อยอะไรอย่างงี้
หอมหวานเรียบร้อยลูกคุณลูกคุณหน่อย แล้วก็
เออ
อันนี้ก็เซ็กซี่อืมอันนี้ก็
เออของสินะฮะอามานิสิ
ใช่อันวันไหนอยากหนักแน่นเซ็กซี่นุ่มนวลก็เป็นอันนั้นแล้วแต่อารมณ์
แต่พี่อุ้มชัดเจนมากเลยเพราะว่าเขาทุกอย่างคือเซ็กซี่ไปหมดทั้ง
หรอ
หน้าไฝน้ำหอม
ก็ความหวานก็มีนะอันนี้ก็หวานนะอ่ะ
อ่ะยอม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 
อ่ะหวานอ่ะหวานกุหลาบกุใจ
เออ
เอ อ
อ่ะงั้นให้พี่อุ้มหยิบสาม item ที่แบบพี่อุ้มขาดไม่ได้เลย
ขาดไม่ได้เลยแก้ม
นี่ Drunk Elephant
เออ
นะฮะ
ขาดไม่ได้เลยคิ้ว
นี่พรีเซนเตอร์คนต่อไป
ขาดไม่ได้เลยน้ำหอมอ่ะ
เฮ้ย เป็นคนติดน้ำหอมมาก
น้ำหอม
จดตามกันนะคะ อยากเซ็กซี่ก็ต้องสามสิ่งนี้ เออ
คิ้วต้องอุย
ให้พี่อุ้มฝากผลงานนิดนึงค่ะ
ฝากผลงานนะคะ ตอนนี้ก็มี YouTube ค่ะ ของพี่เองก็มีรายการโดนอุ้ม แล้วก็มี Disney Diary เป็นเรื่องราวของน้องดิสนีย์ของเขาคนเดียวไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ Instagram อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ที่ดูไปแต่ส่วนในกำลังจะทำผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเอง ซึ่งเป็นเกี่ยวกับสายมู เห็นหน้าห้องพี่ปะ
เทวาลัยค่ะ
เขาเรียกว่ามินิเทวาลัยย่อม พี่เป็นสายมูตัวแม่ และพี่กำลังจะทำสิ่งสิ่งหนึ่งที่เกี่ยวกับสายมูต้องมี
เฮ้ยน่าสนใจ
จะไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำใคร
นั่นก็คือเปิดที่สัก
สิ่งที่กำลังจะทำเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเครื่องประดับค่ะ แต่เป็นเครื่องประดับสายมู อืมซึ่งเป็นเครื่องประดับแบบที่ยังไม่มีคนเห็นอะไรเงี้ย
รอเลย
คิดว่าน่าจะได้ออกประมาณปลายปีต้นปีอ่าเพราะตอนนี้อยู่ในช่วงของการผลิตอยู่ใช่ค่ะ
อุ้ยเร็วๆนี้สุดๆ อุ้ยพี่อุ้มมีของมาฝากน้องดิสนีย์ด้วยนิดหน่อย
อุ้ยอะไรอ่ะโอ้ยน่ารักจังเอ้ยขอบคุณค่ะ
มีแบบผ้าเช็ดตัว power puff ด้วยให้น้อง
อ๋อของน้องใช่ไหมขอบคุณค่ะ
ใช่แล้วก็มีของพี่อุ้มนิดหน่อยค่ะ เมคอัพต่างๆ
โอ้ยน่ารักอ่ะโอ้ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้นะคะก็ขอบคุณพี่อุ้มมากๆเลยค่ะ ที่แชร์เคล็ดลับทุกอย่างนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ดีใจดีใจที่ได้เจอ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่อุ้มค่ะ
เช่นกันขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ดีค่ะ
เอออยากให้พี่อุ้มสุดท้ายเคาะโต๊ะแบบเซ็กซี่ เอาละ
เคาะโต๊ะแบบเซ็กซี่ ตัวแม่ตัวมัมเคาะสิเคาะอะไรตรงนั้นล่ะเคาะตรงนี้
เออ นี่
เออ
เคล็ดลับความมูของพี่อุ้ม
เคล็ดลับความมูของพี่คือเราต้องศรัทธาก่อน เราต้องเชื่อสุดใจอะใจเรามันต้องเชื่อ ถ้าใจเรามันครึ่งครึ่งกลางๆ มันยังไม่ได้แบบรู้สึกว่าจริงเปล่าวะ จริงเปล่าวะ มูยังไงก็ไม่ได้
นั่นไงชี้เลย ชี้เลยทุกที่
เออ ใช่ไหม
แล้วเป็นคนที่แบบที่นี่ดี อ่ะ
ไป
ลองไหนดูซิ
เออ
แล้วมันไม่ได้
ไม่ได้ เราก็เลยไม่นั่นใช่ไหม
อ่ะ
แต่ว่าของพี่คือไปให้สุด
ใช่
คือถ้าเชื่อเราเชื่อให้สุด เพียงอย่างนี้ไหว้พระสวดมนต์ทุกวันนะ ทุกวัน ทุกเช้า ส่งลูกจากโรงเรียนกินกาแฟทำอะไรเสร็จพี่จะต้องมานั่งอยู่หน้าหิ้งพระ แล้วพี่จะต้องสวดพระพุทธก่อน สวดพระพุทธเสร็จพี่ถึงจะไปสวดครูบาอาจารย์ที่พี่นับถือตาม ทุกวันจุดกำยานให้หอม เปิดเพลงให้ท่านฟัง ทำอย่างเงี้ยมาเป็นปีแล้ว เวลาเหมือนเราเป็นเราได้กลายเป็นลูกของพระองค์พ่อกับพระแม่ไปแล้วอะมันจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา แล้วพี่ก็เชื่อในเรื่องของแบบการเป็นลูกพระแม่เนี่ย เขาจะคัดกรองคนให้เรา
ค่ะ
คนที่ดีก็จะได้อยู่กับเรา คนที่ไม่ดีก็จะออกไป คนที่เข้ามาแล้วหวังอะไร มันก็จะอยู่กับเราไม่ได้ ไม่รู้นะ พี่เชื่อแบบนั้นนะ แล้วเวลาที่เราทุกข์ใจหรือว่าพี่เริ่มทุกข์ใจเลย พี่จะนั่งมองหน้าท่าน แล้วพี่ก็จะอธิบายเล่าว่าตอนนี้พี่ปัญหาแบบนี้ พี่เศร้าแบบนี้ ทุกข์แบบนี้ อยากให้ท่านช่วยแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็ได้แบบนั้นจริงๆ ดีๆมากๆเลยค่ะ
อืม